แจ้งข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้พิการนะคะ รวมไปถึงผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการด้วย พรุ่งนี้รับเงินค่ะ โอนเงินเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกแล้ว ที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะ และในส่วนของติดตามความคืบหน้าล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ เดี๋ยววันนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ บัตรคนจนข่าวดี รับเงินเพิ่มในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ อาจจะได้รับสูงสุดเดือนละ 700ถึง800 บาทเลยนะคะ รู้ช่องทางการจ่ายเงินแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ คุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการ อยู่ในกลุ่มผู้พิการเลยที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ฟังทางนี้ค่ะ พรุ่งนี้กระทรวงการคลังนัดจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกตินะคะ โดยจะมีการจ่ายเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้พิการ เติมเข้าไปในบัตร 200 บาท กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากใครได้รับเงินแล้วพรุ่งนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ แล้วเรามาติดตามว่าการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังจ่ายจริง 100% ให้กับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ และที่สำคัญผู้พิการผู้สูงอายุบัตรคนจนทั่วประเทศได้เฮนะคะ ซึ่งทางครม.ได้อนุมัติเพิ่มในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ เติมเข้าไปอีก 300 บาท ปกติเพิ่มกำลังซื้อจะได้รับเดือนละ 200 ใช่ไหมคะ เติมเข้าไปอีก 300 ก็จะได้รับ 500 ซึ่งจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม 2 เดือนนี้รับเดือนละ 500 เดือนละรับสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ วงเงินรูดซื้อสินค้าสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้สิทธิ์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นโครงการเพิ่มกำลังซื้อบวกรูดซื้อสินค้าก็จะได้รับ 700ถึง800 บาทต่อเดือนสำหรับเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมค่ะ และความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังในการรับสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คัดกรองทั่วประเทศโดยจะนำข้อมูลจากทางสำนักงานประกันสังคมเข้ามาร่วมคัดกรองช่วยด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่ารายใหม่เตรียมความพร้อมลงทะเบียนน่าจะมกราคม 2565 นี้แหละค่ะ เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะคะ ส่วนเกณฑ์ก็น่าจะใช้เกณฑ์ครัวเรือน โดยทางกระทรวงการคลังออกมายืนยันว่าลงทะเบียนได้ทุกคนรับไม่อั้น แต่ขอให้จนจริงค่ะ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮทั่วประเทศทั้งโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ที่มีการเพิ่มเงินเข้าไปพรุ่งนี้โอนต่อเนื่องผู้พิการที่มีบัตรคนจน 200 บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และการเตรียมความพร้อมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้งรายเก่ารายใหม่ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ